สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพูได้จัดกิจกรรมมหกรรมการออม 51 ปีกรมการพัฒนาชุมชน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำพูมีกิจกรรมอะไรภายในงานนั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรม 13 ปีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีหนองบัวลำพูวันสตรีสากลและมหกรรมออม 51 ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากระดับภูมิภาคโดยมีนายดอกดินต้อมทองพัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นผู้กล่าวรายงาน ในการนี้ นายพิสดารประดาผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานีและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยองค์กรสตรีทุกระดับและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทั้ง 6 อำเภอในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย 1. เดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกิจกรรมสตรีองค์กรสตรี และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 2. การอ่านสารวันสตรีสากล 3. การอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนื่องในวาระครบรอบ 51 ปีวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 4. การมอบใบประกาศเกียรติคุณอาสาสมัครสตรีผู้ทำคุณประโยชน์ 5. การมอบใบประกาศเกียรติกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น 6. การมอบใบประกาศเกียรติคุณสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น 7. เวทีเสวนาองค์กรสตรีกับมหกรรมการออมและทิศทางการขับเคลื่อนกองทุนชุมชนหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานราก 8. การจัดนิทรรศการแสดงผลสำเร็จของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 9. การจัดนิทรรศการแสดงผลสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นอำเภอละ 1 กลุ่ม 10. การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 30 กลุ่ม
ค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะจะจากอำเภอโนนสังนะคะ บ้านหนองสะแบงเวามีผลิตภัณฑ์นะคะ เนื้อแดดเดียวอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีในส่วนของปลาสวายด้วยนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เกิดจากการแปรรูปของกลุ่มออมทรัพย์บ้านหนองสะแบงอำเภอโนนสังค่ะ เดี๋ยวเราไปอีกอำเภอหนึ่งเลยค่ะ ค่ะสำหรับอำเภอนี้ก็คืออำเภอนากลางบ้านหนองด้วงนะคะ ซึ่งวันนี้หนองด้วงมีผลิตภัณฑ์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกประคบนะคะ และยังมีในส่วนของผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ด้วยนะคะ สวยงามมากๆ และที่สำคัญของอำเภอนากลางเรานะคะพี่เตยเรามีมะม่วง ซึ่งเป็นมะม่วงป่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่อยู่ภายในงานของงานมหกรรมการออมของจังหวัดหนองบัวลำพูที่จัดครบรอบ 51 ปีของกรมการพัฒนาชุมชน เราจะเห็นแล้วว่าเรามีกิจกรรมมากมาย ยังไงก็ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้มีการออมและรักการออมนะคะ สวัสดีค่ะ